สายไฟแบบ Amazing Thailand อะญี่ปุ่นมาเมืองไทยต้องได้ถ่ายรูปกับสายไฟอะ ไม่เคยเห็นไง อะไร อันนี้มวนซืนมาร์เก็ต
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่น UD Town ค่ะ แลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของเมืองอุดรธานี ถ้าใครมาไม่ถึง UD Town แสดงว่ายังมาไม่ถึงเมืองอุดรธานีนะคะ มาที่ถนนทองใหญ่แล้วก็กลับรถที่แยกชิบูย่าแห่งเมืองอุดรธานี แล้วต่อไปเราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว UD Food Center ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปี 2020 นี้เอง เราไปชมกันเลยว่ามีอะไรน่ากินน่าดื่มกันบ้าง ภายใน UD Food Center ก็มีร้านอาหารและเครื่องดื่มมากมายให้เลือก และมีที่นั่งมากมายให้นั่งอีกด้วยค่ะ สะอาดและก็สะดวกมากๆเลย UD Town มี 5 ซอย ซึ่งเราจะพาเพื่อนๆเริ่มเดินจากแยกชิบูย่าไปจนถึงซอย1 เรามาดูกันเลยว่าแต่ละซอยมีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้าง
Oppo ไหน คนละครึ่ง เออ
ซื้ออะไรนะ
สายชาร์จ Oppo สวยอ่ะรูปนี้
ช่วงที่เรามาก็ตรงกับวันวาเลนไทน์แล้วก็ตรุษจีนพอดีก็จะเห็นการตกแต่งอย่างสวยงามตามเทศกาลต่างๆ และนอกจากนี้ UD Town ก็มีลานให้จัดกิจกรรมอย่างเช่นปีใหม่หรือว่าสงกรานต์หรือเทศกาลอื่นๆอีกมากมายอีกด้วย
บางเบามากเลยผู้คน เราเคยเดินมานี่ใช่ไหม เดินมาดูอะไร
เดินมากก็ชักหิวแล้วล่ะสิ ดูกันเลยว่ามีอะไรให้กินบ้าง ของหวานของคาวเครื่องดื่มต่างๆมีให้เลือกมากมาย ดูไปก็อยากท้องร้องกันเชียวล่ะ กินเสร็จก็มาเดินย่อยช้อปปิ้งทิ้งท้ายกันอีกรอบหนึ่งก่อนกลับบ้านกันดีกว่า หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไปกับการเดินชม UD Town กับพวกเรานะคะ มาเมืองอุดรธานีก็อย่าลืมแวะกันนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ